สวัสดีกันด้วยฮะอยู่กับเกม Battlefield Hardline ตอนนี้ก็เบต้าอยู่ อ่ะ กดผิดเป็นกรรม โอ้ อ๋อ ยิงกันไกลเลยไม่มีรถ กราฟิกนี่ใช้ได้เลย แจมแต่ เอ้ยเหมือนจะอยู่ฝั่งโจรนะ เป็นตำรวจกับโจร มันลงเลยตรงนี้วะ ตายตาย <laughs> เออไม่เอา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  รถมา ตัวละครก็จะไม่เหมือนกันนะถ้ารู้สึก ไปฟรีก่อนแล้วกัน <laughs> ใครมันยิงวะ ระบบปืนนี่ไม่รู้ว่าตอนขายจริงจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่ามันน่าเก็บตังค์ซื้อเองเนี่ย อ่ารถมาแล้ว โอ้ดีสวยมาก ฮอนด้าเนี่ย เพื่อความมันนะ ต้องปรับเป็น first person แพ้พอดีเลย จุดจุดนี้โอ้ย ได้ assignment ด้วย เต็ม overview อืมรอโหลดสักครู่นะครับ ตอนโหลดนี้ทำเป็นข่าวเลย ค่อนข้างดีเลย เราต้องรีบไปแย่งชิงรถจากคนอื่น เอ้ย เอารถไปหมดแล้ว อ๋อ เออ คันนี้ก็ได้ ขับไปไหมเนี่ย อ๋อ ได้อยู่ นี่เหมือนรถขนนักโทษเลย ตอนนี้กราฟิกปรับอยู่ที่ไฮ ถ้าจำไม่ผิด เสียงนี่แบบ สมจริงมาก มองแทบไม่เห็นทาง อืม บาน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  เปลี่ยนเพลงได้ด้วย บี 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 ตำรวจเพื่อนรัก เดี๋ยวมาจากไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อ๋อ ระเบิด โคตรชั่ว สักครู่นะฮะ อ่ามีฮอมีฮอ มีฮอให้เราขับ แล้วฮอก็ไปแล้ว ตำรวจก็ เปิดหวอ อืมมาตีมาทักกันจัง รัดแมนอิสคอร์สติงคืนบาน เดี๋ยวนะ สักครู่แป๊บนึงแป๊บนึง มาแล้ว go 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 โอ้โห เมืองนี้ล่มจมมาก ไม่ <laughs> บ้าจริง ผม เครียดเลย เฮ้ยเจ๋ง โอ้มีข้างบนด้วย นี่เฟี้ยว ขับคันนี้แหละเข้าไม่รู้ คันเดียวเฟี้ยวเงาะ แหวน ปึ้งชน ไปเอง เปลี่ยนนะ ถ้าใครมาแย่งที่นั่ง บ้าเอ้ย บ้าจริง เจอเจอ โกโก้ เออใจเย็นใจเย็น ขอยิงขอยิงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปบีไปบี ใคร ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย เอาเหินฟ้าว้า ความความ บอกคำเดียว ใจรถใจรถใจรถ รถคันนี้มันระเบิดได้ด้วย เพียงแค่ทำแบบนี้แล้วหรอ <laughs> คิวศูนย์ตายสาม เยี่ยม ไม่มีรถเลยเลย ปิดประตูได้ไหมเนี่ย บ้านนี้ ปัญหาคือ แล้วแล้วก็ตาย ทำไมกันตอนนี้มันไม่ช่วยกันเลย งอน ยิงสิครับรออะไรแล้วก็ตาย โอ้ my god เดี๋ยวระเบียงบ้าน ตกใจครับตกใจ มันจากไหนวะ <laughs> เพิ่งเล่น ปืนยัง แถมฟรี มอไซค์เจ๋อ ชุดนี้เถื่อนมาก ไม่มีเกาะนะ ตอนนี้ก็เบต้าอยู่ได้โหลดกันฟรีได้ใน Origin เลย ประมาณเก้ากิกนะ เก้ากิกกว่าๆ เอาเอาชนชน ว้า ไปฟรีไปฟรี แพ้ลาบอย่างนี้ สเตลอะ ขนาดนี้ไม่ต้องสเตลหรอก อุ้ยที่ไหน นี้หลบได้เลย จะยิงทำไมก็ตายดิครับ โอ้ บ้า เขาเปลี่ยนตัวละคร เอ้ย ไม่ใส่แหละดีแล้วมั้ง ยกล้อยกล้อ คิวแค่สองเองทำไม ขึ้นอันดับสิบสองวะ เออเดี๋ยวนะ อือหือ อือหือ เราต้องไปประกาศให้มันรู้ว่ามาแล้ว ลูกแสน แอบแอบแอบ จะไปยิงล่อมันอีก คืนนี้รีโหลดไม่ทัน ตึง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  เอ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร เติมเติมเติมอีหัวถวดอืมรอรอรอ ใจเย็นสิว้าใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เกิดเกิดเกิด คือในชั้นว่ายิงหัวไม่ตายเอ้า <laughs> คอนโซลมันแก้ยังไงวะ หลายรอบละ บ้า อันนี้มันกดเลยไม่ได้เลยเนี่ย เอ้ยจริงๆคลิกคลิกเหรอ อโนคอมมานด์ เอา มันแก้ยังไงวะ ช่างมัน มันก็วันนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
กิน